บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ มาพบกันในช่วงที่สามกับรายการสร้างบ้านอิสลามครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องราวของครอบครัวท่านนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนะครับ ที่ท่านนบีอิบรอฮีมนั้นได้รับข่าวดีนะครับ หลังจากผ่านพ้นบททดสอบอันน่ากลัวนะครับ แล้วท่านนบีอิบรอฮีมก็ได้รับแจ้งข่าวเรียกว่าเป็นข่าวร้ายนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับกลุ่มชนที่เอ่อเกิดขึ้นในยุคยุคหนึ่งนะครับ ที่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับกลุ่มชนนั้นก็คือกลุ่มชนของท่านนบีลูตอะลัยฮิสสลามนะครับ หลังจากบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยนะครับได้ถูกส่งมานะครับมาแจ้งข่าวดีกับครอบครัวของท่านนบีอิบรอฮีม ขณะเดียวกันนั้นนะครับ บรรดามาลาอิกะฮ์ก็มาแจ้งข่าวว่าจะมีการลงโทษนะครับ จะมีการนำบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับ พระบัญชาของอัลลอฮ์ที่จะต้องมาลงโทษเนี่ยกับกลุ่มชนที่เป็นมุจริมีนนะครับ กลุ่มชนที่เป็นบรรดาผู้ที่ก่ออาชญากรรมเกิดขึ้นในสังคมนะครับ ในยุคนั้นก็คือการการรักร่วมเพศนะครับ ผู้ชายชอบผู้ชายนะครับ ก็เป็นเรื่องราวที่น่ากลัวนะครับ ปัจจุบันนี้ปัญหานี้ก็เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตักเตือนกับสังคมนะครับ ว่ามันไม่ใช่เรื่องดีอย่างแน่นอนนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทำการลงโทษอย่างหนักโดยการส่งบรรดามาลาอิกะฮ์แนวหน้าชั้นนำเนี่ยมาถึงสามท่านด้วยกันนะครับ ลงมาในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาอาจารย์เอ็มครับ หมายถึงว่ามีการลงโทษอะไรใดๆก็ตามเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้มีการลงโทษนั้น แต่การลงโทษในครั้งเนี้ย
อืม
อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ส่งบรรดามาลาอิกะฮ์ชั้นนำเลย ท่านญิบรีล อิสรอฟีล ท่านมิกาอีลที่เราเป็นที่รู้จักกันนะครับ ลงมาเพื่อที่จะมาลงโทษกับกลุ่มชนนี้ ท่านนบีอิบรอฮีมได้ยินแล้วก็รู้สึกประหลาดใจ
สะเทือนใจครับ
รู้สึกสะเทือนใจนะครับ แล้วก็เอ่อเกิดการสนทนาเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยกับบรรดาเหล่ามาลาอิกะฮ์ครับอาจารย์เอ็มครับ
ครับผมก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกนะฮะฟะลัมมาซะฮะบะอันอิบรอฮีมัรเราะวะจาอัตฮุลบุชรอยูจาดิลุนาฟีกอมิลูตครั้นเมื่อ ความหวาดกลัวได้ จากไปหรือหมดไปจากอิบรอฮีมแล้วเมื่อข่าวดีได้มาถึงท่านแล้วหมายถึงว่าแจ้งข่าวว่าจะมีลูกชายที่ชื่อว่ายะกูบซึ่งเป็นเอ่ออิสอิสฮากนะฮะซึ่งเป็นนบีเนี่ย
อืม ครับ
เมื่อความหวาดกลัวหมดไปแล้วลูกชายได้รับข่าวดีตรงนี้แล้วเนี่ยยูจาดิลูนาฟีกอมิลูตเมื่อนบีอิบรอฮีมทราบเรียบร้อยแล้วแล้วก็ความหวาดกลัวหายไปแล้วเนี่ย
อืม
ก็เลยโต้เถียงหรือว่าต่อรองกับบรรดามาลาอิกะห์
ครับ
ซึ่งอะไรฮะซึ่งเกี่ยวข้องกับกลุ่มชนของนบีลูตหมายถึงว่าคือในมุมของนบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามเนี่ยเป็นคนที่มีลักษณะที่สุขุมคัมภีรภาพดังที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอายะห์ถัดไปนะฮะอินนะอิบรอฮีมะละฮาลีมุนอาวาฮุมมุนีบแท้จริงอิบรอฮีมอันเนื่องจากเวลามาโต้เถียงกับบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยเกี่ยวกับกลุ่มชนของลูตจะมาพูดต่อนะฮะว่าโต้เถียงในลักษณะไหนอัลลอฮ์จึงบอกว่าแท้จริงอิบรอฮีมนั้นเป็นผู้อดทนขันติมีความสุขุมจิตใจอ่อนโยนอาวะ
อืม ครับ
จิตใจอ่อนโยน มูนีบก็คือผู้หันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอหมายถึงอัลลอฮฺได้บอกลักษณะของนบีอิบราฮิมเนี่ยสามส่วนในอายะห์เดียวกันเป็นการเน้นย้ำถึงบุคลิกภาพของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราเองในฐานะที่อาจจะเป็นผู้นำครอบครัวหรือใครก็ตามแต่เนี่ย
อืม ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
จำเป็นที่ต้องมีลักษณะหนึ่งก็คือสุขุมคัมภีรภาพสองจิตใจอ่อนโยนสามคือการหันหน้าเข้าหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอนะฮะการที่โต้เถียงกับกลุ่มชนเกี่ยวข้องกับกลุ่มชนของนบีลูต
ครับ ครับ
หมายถึงว่ามาลาอิกะฮ์บอกว่า พวกเราเนี่ยมาไม่ไม่ไม่ต้องกลัวที่เราไม่ได้กินอาหารเนี่ยเราเป็นมาลาอิกะฮ์
อืม อืม
เราจะมาแจ้งข่าวดีกับท่านเท่านั้นเองจริงๆแล้วเราถูกส่งมาแก่กลุ่มชนของลูต
อืม
ทำไมอีกอีกบางอายะใช่ไหมครับบอกว่ามาทำลายกลุ่มชนของลูต
ครับ ครับ
ซึ่งนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามเป็นคนที่เมตตามากแล้วก็บอกกับบรรดามาลาอิกะฮ์ว่าเป็นไปได้ยังไง
อืม
จะมาทำลายกลุ่มชนเหล่านี้ได้ยังไงคือเดี๋ยวก่อนได้ไหม
ครับ อืม
ขอประวิงเวลาหวังว่าพวกเขาจะกลับตัวไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ทั้งทั้งที่คือลักษณะนี้เขาเรียกว่าเป็นขั้นกว่าภรรยาของท่านนบีอิบราฮิมให้ทางซารอเนี่ย
ครับ
ฟังข่าวแล้วเนี่ยที่บอกว่าฟอฎอฮิกัต
อืม
หัวเราะหรือว่าสบายใจมีความสบายใจตรงนี้เนี่ยก็เป็นหลักฐานหนึ่งที่อาจจะอ้างได้ว่าเมื่อเราทราบว่าอัลลอฮ์จะทำลายกลุ่มชนที่เป็นผู้ฝ่าฝืนคนที่ทำความผิดใหญ่ๆอะไรลักษณะนี้เนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สามารถที่จะแสดงความดีใจได้
อืม
แต่ขั้นกว่าตรงนั้นก็คือความเมตตาสงสาร
อืม ครับ
ยังไงฮะก็นี่ไงนบีอิบราฮิมขั้นกว่าขั้นกว่าคือโต้เถียงกับมาลาอิกะฮ์บอกว่าเดี๋ยวก่อนได้ไหมหวังว่าเขาเนี่ยจะเตาบัตตัวนะจะกลับตัวไปหาอัลลอฮ์นะ
อืม อืม
แล้วยังไงแล้วมาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ทั้งสามท่านนี้เนี่ยได้ตอบโต้หรือว่าพูดกับนบีอิบราฮิมอย่างไรบ้างครับ
ครับ บรรดามาลาอิกะฮ์ทั้งสามท่านนะครับ หลังจากที่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยนะครับ พยายามเจรจานะครับ ขอ ขอให้ผ่าน ผ่านพ้นไปก่อนได้ไหม ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ อย่างที่ เอ่อ เราได้เห็นกันนะครับว่า เอ่อ ผู้ศรัทธาเนี่ยเขาจะมีหัวใจที่มีความเป็นห่วงซึ่งกันและกัน
ครับ
ท่านนบีอิบรอฮีมพอได้ข่าวแล้วเนี่ยนะครับ ว่าบรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยจะนำการลงโทษที่หนักหน่วงเนี่ยมาสู่กลุ่มชนของท่านนบีลูต นบีลูตอยู่ในนั้นเนี่ย บรรดามา เอ่อ ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยกังวลนะครับว่า เอ๊ะ นบีลูตเนี่ยผู้ที่เป็นศรัทธาร่วมกับฉันเนี่ย ศรัทธาในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยอยู่ในกลุ่มชนเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเป็นอย่างนั้น นบีอิบรอฮีมก็เลยวิงวอนขอนะครับ ขอ แต่การกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้ทรงกำหนดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อินนาอุรซิลนาอิลากอมินมุจริมีนครับ บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยได้ตอบกับท่านนบีอิบรอฮีมว่าแท้จริงเรานั้นได้ถูกส่งมายังกลุ่มชนที่เป็นมุจริมีน เป็นกลุ่มชนที่อาธรรมนะครับ เป็นกลุ่มชนที่ก่อความเสียหายเกิดขึ้นบนหน้าแผ่นดินอย่างมากมายนะครับ แล้วก็ได้เตรียมตะเตรียมเอาไว้ด้วยกับการลงโทษที่มันหนักจริงๆนะครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ ที่นบีอิบรอฮีมพอได้ยินว่าโอ้จะมาลงโทษด้วยกับการลงโทษที่มันหนักเนี่ย นบีอิบรอฮีมเองก็กังวลนะครับ แล้วก็ไม่อยากให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นนะครับกับท่านนบีลูต หรือว่ากลุ่มชนท่านนบีลูตก็ตามเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นบุคคลที่ทำความผิดนะครับ นบีอิบรอฮีมเนี่ยด้วยกับความที่ท่านนั้นน่ะมีความกังวล มีความเมตตา มีความสงสาร ก็เลยไม่อยากให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นกับท่านนบีลูต แล้วก็กลุ่มชนของท่านนะครับ ก็เลยวิงวอนขออยู่ตลอดนะครับ แต่ บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยนะครับก็ได้ตอบไปบอกว่าบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเนี่ยนะครับฟะอัครจนามันกานะฟีฮามินัลมุมินีนแท้จริงเราเนี่ยนะครับหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยได้สั่งให้บรรดามาลาอิกะฮ์เนี่ยได้ทำให้บรรดาผู้ศรัทธาเนี่ยออกมาจากเมืองนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ซุบฮานัลลอฮ์
ออกไปแล้วนะครับนบีไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับไม่ต้องกังวลว่าเราจะลงโทษกับบรรดาผู้ศรัทธาไปด้วยนะครับเพราะว่าต่างคนต่างทำหน้าที่แล้วนะครับท่านนบีลูตเนี่ยพยายามเรียกร้องนะครับเดี๋ยวอินชาอัลลอฮ์ในในโอกาสหน้าครับเราคงจะมีเนื้อหาของครอบครัวของท่านนบีลูตเนี่ยนะครับในบางส่วนที่จะมานำเสนอให้กับท่านพี่น้องเนี่ยว่านบีลูตเนี่ยกับกลุ่มชนอย่างเงี้ยนบีลูตอยู่ยังไงเนี่ยใช้ชีวิตยังไงนะครับกับสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับอาจจะเป็นบทเรียนให้กับพวกเราได้อย่างมากมายนะครับมาลาอิกะฮ์ก็ได้บอกกับท่านนบีอิบรอฮีมว่าเราเนี่ยได้เอาออกไปแล้วนะครับกับบรรดาผู้ศรัทธาที่อาจจะใช้ชีวิตร่วมกับนบีลูตแล้วก็กลุ่มชนของท่านที่มีการทำความผิดที่ร้ายแรงนะครับก็ช่วยสร้างความสบายใจให้กับท่านนบีอิบรอฮีมได้ในส่วนนึงครับท่านนี้ครับ
ซุบฮานัลลอฮ์ ครับเป็นคำเป็นคำเอ่อโต้ตอบหรือการพูดคุยของมาลาอิกัตคือเป็นการแสดงความเอ่อห่วงใยของนบีอิบรอฮีมที่อาจารย์บุคอรีบอกนะฮะ
อืม
ต่อประชาชาติหรือกลุ่มชนของนบีลูตโดยเฉพาะที่มีนบีลูตอยู่เนี่ยมันจะยังไง
อืม ครับ
คือพอสำนวนกุรอานเนี่ยคือพอไปอ่านแล้วเนี่ย บทบางบทบางสนทนามันส่วนเสริมซึ่งกันและกันใช่ไหมฮะอย่างในซูเราะห์อัลอันกะบูตเนี่ยที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลัมมาจาอัตรุซุลุนาอิบรอฮีมบินบุชรอเมื่อ
อืม อืม
บรรดามาลาอิกัตมาหานบีอิบรอฮีมซึ่งข่าวดีแจ้งข่าวดีแล้วเนี่ยก็รู้แล้วกล่าวกับนบีอิบรอฮีมว่าอินนามุฮลิกูอะฮลิฮาซิฮิลกอริยะ
ครับ
เราจะทำลายครอบครัวเช่นกัน ของกลุ่มเอ่อของของสังคมนี้หรือว่าของตำบลนี้อินนะอะฮละฮากานูซอลิมีนเพราะว่าครอบครัวนี้เนี่ยชาวเมืองตรงนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่อาธรรม
อืม
แล้วก็นบีอิบรอฮีมที่ตอบโต้หรือว่าพูดกับมาลาอิกะฮ์มาบอกว่ากอละอินนะฟีฮาลูตอ
อืม
คือเป็นคำที่แบบว่าสุดยอดมากนะบอกว่าโอ้มาลาอิกะฮ์นี่มันมีลูตอยู่นะมีมีนบีลูตอยู่
อืม อืม
ที่นั่นเนี่ยนบีมาลาอิกะฮ์ตอบยังไงฮะกอลูนะฮนุอะละมุบิมันฟีฮาคือเราเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีใครอยู่
อืม ว่าใครอยู่อืม
ไม่ใช่ว่ามาลาอิกะฮ์จะทำลงโทษใครเนี่ยแล้วก็ตามอำเภอใจหรือว่า
ครับ
ไม่ดูว่าคนดีหรือไม่คน กอลูนะฮนุอะละมุบิมันฟีฮาลานุนัจญิยันนะฮูวะอะฮละฮูเนี่ย
อืม
เราแน่นอนพวกเราจะให้ลูตและครอบครัวของท่านเนี่ยรอดพ้นอย่างแน่นอน
ครับ
นั่นแสดงว่าอะไรฮะมันไม่ใช่แค่ลูตอย่างเดียวแต่ว่าวะอะฮละฮู
อืม อืม
นะฮะลูตแล้วก็ครอบครัวของท่านเนี่ยรอดพ้นด้วยแสดงว่าการที่เราจะรอดพ้นการลงโทษของเราทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเนี่ยมันไม่ใช่แค่ลำพังละ
ครับ
ที่เราบอกว่ากูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอนมันสอดคล้องกันมาก
อืม ครับ
ให้ลูตและคนที่ลูตเคยดูแลอย่างเอออย่างดีเนี่ยอบรมสั่งสอนอย่างดีเนี่ยรอดพ้นด้วยอิลลัมรออาตะฮูนอกจากภรรยาของของเขาหมายถึงว่าเพราะภรรยาของลูตเนี่ยแม้จะเป็นครอบครัวของท่านนบีลูตเองก็ตามแต่เป็นคนที่อาธรรมที่เรานำเสนออัลลอฮ์จะไม่เมตตาแก่คนที่อาธรรมต่อตัวเองนะอิลลัมรออาตะฮูกานัตมินัลกอบีนเพราะเธอเนี่ยเป็นคนเป็นตัวเอ่อเขาเรียกเป็นตัวปัญหาเช่นกัน
อืม ครับ อืม ครับครับ
เป็นคนที่เนี่ยเวลาแขกมาเดี๋ยวจะมีเนื้อหาของนบีลูตใช่ไหมฮะที่
ครับ
เอ่อมาเลกัตเข้าไปหานบีลูตพอเวลาแขกมาเนี่ย มาหานบีลูตแล้วเนี่ยเป็นเป็นเป็นชายที่หน้าตาดีลักษณะนี้นะ
อืม ครับครับ
เขาก็เลยรีบภรรยาเนี่ยภรรยานบีลูตรีบไปบอกผู้คนที่ที่ทำสิ่งที่ไม่ดีมาก่อนบอกว่านี่นี่มาดูสิมีแขกหน้าตาดีของลูตมาเนี่ย
อืม มีแขกหน้าตาดี อืม
เป็นสาเหตุที่เธอเนี่ยเป็นกลุ่มหนึ่งที่ออกไปเหมือนกัน
อืม
ช่วงที่เอ่อมาลาอิกัตเนี่ยบอกกับบรรดาบอกกับนบีลูตและครอบครัวของท่านเนี่ยให้ไปแล้วห้ามห้ามใครหันมาทั้งสิ้นเลย
ครับ อืม
กลุ่มชนของชาวนบีลูตก็คือเอ่อปัจจุบันที่ไหนนะฮะ ที่ ทะเลเดดซีนะฮะ
Dead Sea ครับ
บอกว่าออกไปแล้วเนี่ยห้ามหันมาทั้งสิ้นเลย
อืม
แต่มีภรรยาของท่านกานัตมินัลกอบิดินที่เป็นผู้ที่หันมานะครับ
อืม
นั้นเนี่ยมาลาอิกัตก็ได้บอกยาอิบรอฮีมุอาริดอันฮาซาในสุเราะห์ฮูดนะฮะ
อืม
อิบรอฮีมเอ๋ยอย่าสนใจเรื่องนี้เลย มาโต้เถียงกับเราเนี่ยเปล่าประโยชน์ทำไมล่ะอินนะฮูกอดจาอัมรุร็อบบิกความจริงแล้วเนี่ยบัญชาของอัลเลาะห์เนี่ยมาแล้วหมายถึงองค์การพระราชโองการเนี่ยมาแล้ว
อืม อืม ครับ
ไม่มีใครสามารถที่จะโต้โต้เถียงหรือขัดแย้งกับโองการคำดำรัสของอัลเลาะห์ได้
ครับ
วะอินนะฮุมและพวกเขากลุ่มชนของลูตเนี่ยอาตีฮิมอาซาบุนกอยรุมรดูดการลงโทษจะมาหาพวกเขาไม่มีทางเลี่ยงอย่างเด็ดขาด
อืม
นั่นแสดงว่าคือมันเป็นมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากการงานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
นบีอิบราฮิมทำตามหน้าที่
อืม
คุยกับมาลาอิกะฮ์แต่มาลาอิกะฮ์บอกว่านี่ไม่ใช่หน้าที่ของท่านหมายถึงท่านไม่มีสิทธิ์ที่จะไปคัดค้านได้นี่เป็นคำบัญชาของเราไม่ใช่มาลาอิกะฮ์มีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้ว
อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ในช่วงสามารถเจรจาได้ในการต่อรองหรือว่าไปดะวะเขาเพิ่มเติมได้
อืม ครับ
แล้วบัญชาของเราเนี่ยมาแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าบัญชาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มาเนี่ยจะมาลงโทษคนที่มีโอกาสจะเตาบัตตัวได้
อืม
ซึ่งเนื้อหาหลังจากนี้เนี่ยอินชาอัลเลาะห์จะมีส่วนที่เออมาอธิบายว่าพอมาลาอิกะฮ์มาหาพวกเขาแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่มันสมควรแล้วที่จะถูกลงโทษอย่างแท้จริงครับอาจารย์บุคอรี
อืมครับผมก็นับว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่เรียกได้ว่าเรื่องราวของท่านนบีอิบรอฮีมเองนะครับไม่ใช่แค่นบีอิบรอฮีมอย่างเดียวแล้วมีเรื่องราวของนบีลูตนะครับกลุ่มชนของท่านนบีลูตเนี่ยมาเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็มาเป็นประโยชน์นะครับให้กับพวกเราได้ศึกษาไปพร้อมๆกันด้วยนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยในยุคของนบีอิบรอฮีมอ่ะบางคนเป็นความรู้ใหม่เลยอ๋อนบีอิบรอฮีมมีท่านนบีลูตใช่นะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดร่วมกันนะครับในยุคเดียวกันนะครับท่านนบีอิบรอฮีมก็มีความเป็นห่วงเป็นใยผู้ศรัทธาที่ที่อยู่ในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับถึงแม้ว่าจะอยู่กับกลุ่มชนของท่านนบีลูตก็ตามเนี่ยนะครับแต่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยก็มีความเป็นห่วงเป็นใยแต่ผลสุดท้ายแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่านี่คือการกำหนดที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้พระบัญชาของอัลลอฮฺเนี่ยลงมายังสถานที่นั้นแล้ว
อาจารย์บุคอรีฮะตรงนี้ผมได้อีกบทเรียนฮะว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าเออนบีแต่ละคนเนี่ยรับผิดชอบหน้าที่ในกลุ่มชนของท่าน
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็อีกกลุ่มชนหนึ่งแต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่นบีแต่ละท่านมีเนี่ยคืออะไรฮะเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันทั้งตัวผู้นำเององค์กรแต่ละแต่ละสถานที่เองเนี่ยเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันหมายถึงนบีเป็นผู้นำของท่านในกลุ่มชนนบีอิบรอฮีมแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพอทราบอะไรที่จะไม่ดีเกิดขึ้นกับอีกหนึ่งกลุ่มชน
อืม ครับครับ อืม อืม ครับ
หรืออีกหนึ่งพวกอีกหนึ่งกลุ่มแต่เงื่อนไขสำคัญก็คือเป็นผู้ศรัทธาด้วยกันเนี่ยบอกมีความเป็นห่วงเป็นใยด้วยตรงนี้ก็น่าจะเป็นบทเรียนนะฮะ
อืม ครับ
ที่อัลเลาะห์เองซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวไว้ในอัลกุรอานลายัสคอรเกามุนยายุฮัลลซีนาอามานูโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายหมายถึงว่า
อืม
คุณจะเป็นใครก็ตามแต่แต่ถ้าคุณเป็นมุสลิมเป็นผู้ศรัทธาเนี่ย
อืม อืม
ลายัสคอรเกามุนมินเกามินผู้ศรัทธากลุ่มหนึ่งหมายถึงว่าในประชาชาตินบีมุฮัมมัดเนี่ยไม่เหมือนกับประชาชาติของนบีอิบรอฮีมนะที่จะมีกลุ่มชนเฉพาะแต่ในสภาพนี้เนี่ยอันเนื่องจากเราอาจจะไม่มีผู้นำสูงสุดของมุสลิม
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
อาจจะมีกลุ่มเป็นญะมาอะห์เป็นกลุ่มต่างๆเนี่ย
อืม
ความเป็นห่วงเป็นใยถึงแม้ว่าอาจจะทำงานกันคนละลักษณะเนี่ยแต่ว่าความเป็นห่วงเป็นใยเนี่ยต้องมี
ครับ อืม
ถือเป็นการปฏิบัติตามแนวทางของนบีอิบรอฮีมที่อัลเลาะห์สั่งใช้ให้ปฏิบัติตามแนวทางของท่าน
ครับ
ซึ่งมีความเป็นห่วงเป็นใยกับกลุ่มชนอื่นไม่ใช่ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้อยู่ภายใต้การดูแลของท่านเรียกง่ายๆแต่ถ้าหากว่าจะมีอะไรไม่ดีเนี่ย
ครับๆ อืม
จะมาประสบกับคนคนอื่นที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์เนี่ยก็ยังมีความเป็นห่วงเป็นใยช่วยเจรจาระดับมาลาอิกะฮ์เลยนะฮะเจรจาแทนให้แต่เนื่องจากเป็นบัญชาของอัลเลาะห์แล้วก็ไม่สามารถจะคุยได้ครับ
อืม อืม ครับผม แต่ถ้าหากว่าเป็นความขัดแย้ง หรือว่าเป็นปัญหาต่าง ๆ ที่เกิดขึ้น อาจารย์อิมต้องการจะยกตัวอย่างให้เราเห็นภาพอะนะครับว่า เออ ถ้าหากว่าเป็นปัญหาในการที่มันเกิดขึ้นนะครับ กับตอนนี้นะครับเราไม่มีผู้นำสูงสุดอย่างที่อาจารย์อิมบอกว่าเราไม่มีนบี เราไม่มีใครที่จะคอยมาให้การอบรมให้การขัดเกลาดูแลพวกเรานะครับ แต่เราในฐานะที่เป็นคนทำงานศาสนาแล้ว พยายามขัดเกลาหัวใจของพวกเรานะครับ ให้มีความบริสุทธิ์ใจต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากว่าเราเนี่ยยังยืนหยัดในสภาพเช่นนี้อยู่นะครับ และมีปัญหากันแล้วเนี่ยนะครับ ใครจะใครก็ตามเนี่ยก็ต้องมีความเป็นห่วงซึ่งกันและกันนะครับ มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ขอดุอานะครับ แล้วก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันครับ ก็น่าจะเป็นบทเรียนต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นนะครับกับครอบครัวของท่านนบีอิบรอฮีม โยงไปถึงครอบครัวตระกูลของท่านนบีลูตอะลัยฮิสสลามด้วยนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้มีความรู้สึกว่ามาชาอัลลอฮ์บรรดานบีเขาเขารักกันเขาคือครอบครัวเดียวกันนะครับ
รู้ ฮานัลลอฮ์ ครอบครัวเดียวกันฮะ
เขามีความเป็นห่วง มีความกังวลซึ่งกันและกันครับ แล้วแน่นอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ย หากว่าเราไปดูประวัติของท่านเนี่ย ท่านก็มาชาอัลลอฮ์เป็นบุคคลที่มีความเป็นห่วงเป็นใยกลุ่มชนของท่านเอง แล้วถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านนบีอิบรอฮีมก็เป็นห่วงกลุ่มชนที่ผ่านมาก่อนหน้าท่านเช่นเดียวกันนะครับ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับ แต่เป็นเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว และเป็นพระบัญชาของอัลลอฮ์นะครับ ดังนั้นหากว่าสิ่งใดที่เป็นพระบัญชาของอัลลอฮ์แล้วเนี่ย เราจะไปสงสารใน ในเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่เขาทำความผิดต่ออัลลอฮ์เนี่ย ก็เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถกระทำได้เช่นเดียวกัน
คือไปไปดูนะฮะคือบรรดานบีเนี่ยจะมีลักษณะนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
หมายถึงว่าอยู่แม้จะอยู่คนละกลุ่มคนละยุคคนละสมัยเนี่ยแต่เป็นความเป็นห่วงเนี่ยมีเหตุการณ์ที่นบีอิสรอมิรอจ
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะขึ้นไปเนี่ยปุ๊บบัญชาละหมาดห้าสิบเวลามา
ครับ
นบีมูซาไม่ได้เกี่ยวกับท่านเลยนะฮะ
อืม อืม
แต่ทำไมฮะเป็นมุสลิมเหมือนกันเป็น
เป็นห่วง อืม
เป็นห่วงมากนบีมูซาจิตใจเนี่ยเยี่ยมมากนะฮะ
ครับ อืม
ก็คือพอลงมาแล้วบอกว่ามุฮัมมัดได้รับอะไรมา
อืม
อ๋อบอกได้รับละหมาดมาห้าสิบเวลากลุ่มชนท่านทำไม่ได้กลุ่มชนชั้นยังทำไม่ได้เลยไปขอต่อรองเราคือแบบหลายครั้งมากกว่าที่จะสิ้นสุดที่กับที่ห้าเวลาใช่ไหมฮะดังนั้นเนี่ยหมายถึงนบีมูซาอะลัยฮิสสลามเนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนราวความรับผิดชอบของท่านแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
นบีมูซาทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์แล้ว
อืม
นี่อยู่ในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วแต่ว่าความเป็นห่วงเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม
มันก็มีมาถึงพวกเราแสดงว่านบีมูซามีความเป็นห่วงพวกเราโดยมีความเป็นห่วงนบีมูฮัมมัดเองก็มีความเป็นห่วงดังนั้นแสดงว่าลักษณะของความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันเนี่ยเป็นลักษณะที่เหมือนกับเป็นลักษณะของบรรดานบีและรอซูล
อืม อืม ครับ
ที่เราเห็นพอเราดูประวัติศาสตร์เนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในส่วนของความแต่ละแต่ละส่วนความรับผิดชอบนะฮะ
อืม
แต่ว่าความเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันเนี่ยมันมันถ่ายทอดกันตลอดอันเนื่องจากอย่างเดียวอาจารย์มุคอรีที่ผมน่าจะค้นพบตรงนี้นะฮะ
ครับ ครับ
เนื่องจากเอ่ออินนะฮูกานะเอ่อ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยบอกส่วนนบีอิบรอฮีมเนี่ยเป็นหนึ่งในเอ่ออิบาดีนั่นอิบาดะนะ
มินัลมุอ์มินีน
อิบาดีนั้นมุมินีนก็คือเป็นบ่าวของเราที่เป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองครับ
อืมครับผม มาชาอัลลอฮ์ครับ ก็เป็นความผูกพันที่เกิดขึ้นในฐานะที่เรานั้นเป็น เป็นผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เรานั้นมีความผูกพันซึ่งกันและกันนะครับ ตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ไม่ได้บอกว่า เอ่อ นบีเนี่ยเป็นมุมินอย่างเดียว แต่นบีบอกว่าอินนะฮูมินอิบาดินัลมุมินีน แท้จริงนบีนั้นก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ศรัทธา เราก็อยากจะเป็นบุคคลที่เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ศรัทธายืนหยัดนะครับในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ก็น่าจะเป็นบทเรียนต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่สามของรายการนะครับ น่าจะพอมีเวลาเหลืออยู่ไม่มากนะครับ พี่น้องที่ติดตามรับชมรายการของเราครับ กับรายการสร้างบ้านอิสลามพี่น้องสามารถโทรมาพูดคุยนะครับถึงบทเรียนที่ได้รับจากเรื่องราวต่างๆกับครอบครัวของท่านนบีอิบรอฮีมนะครับ ที่เราได้นำเสนอถึงบททดสอบต่างๆที่เกิดขึ้นกับท่านนบีอิบรอฮีม แล้วเอ่อสิ่งต่างๆที่เป็นการตอบแทนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ ที่มีให้กับท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยมากมายเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับก็
ครับ
น่าจะได้บทเรียนเยอะแยะจริงๆนะครับอาจารย์อิม หากว่าเราเป็นบุคคลที่ทำงานศาสนาเนี่ยเราก็จะคลายกังวลได้เยอะเลย หมายถึงถ้าเรามาเจออายะกุรอานต่างๆเหล่านี้นะครับ อย่างที่เราเคยกังวลในเรื่องต่างๆนะครับ พอได้มาเห็นสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมโดนทดสอบกับเราโดนทดสอบเนี่ยคนละเรื่องกันแล้วนะครับ เห็นในสิ่งที่ท่านนบีอิบรอฮีมเนี่ยได้รับการตอบแทนที่ดีงามเนี่ย และเราเนี่ยที่ไม่ที่ไม่เคร่งครัดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และหวังที่จะได้รับการตอบแทนเหมือนที่ท่านนบีอิบรอฮีมได้รับเนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันขัดแย้งกันนะครับ ดังนั้นก็ต้องศึกษาแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัตินะครับ เราก็จะเป็นบุคคลที่มีชีวิตที่ เอ่อ ที่ดีงามมากขึ้นนะครับ หากว่าเราเป็นบุคคลที่เป็นมุฮซินีน เป็นบุคคลที่เป็นมุมินีนครับ
ครับผมก็เป็นความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะฮะที่ให้เรื่องราวของบรรดานบีเหล่านี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะ ไม่มีไม่มีนบีโดยตรงนะฮะว่า
อืม
มีนบีในยุคสมัยของเราปัจจุบันนี้เนี่ยที่จะให้คำแนะนำโดยตรงแต่กุรอานเนี่ยเป็นมุอญิซาต
อืม
มุอญิซาตที่เหมือนกับว่าที่อาจารย์บุคอรีบอกว่ากำลังพูดกับเราโดยตรง
อืม
ว่านี่แหละก็คือเนี่ยคือไม่จำเป็นที่ต้องมีนบีแล้วในยุคนี้ใช่ไหมฮะความรับรู้ของอัลลอฮ์แต่ว่ามีในส่วนที่เป็นเนื้อหาของนบีเนี่ยเหมือนกับกำลังดำเนินดำเนินหน้าอยู่เหตุการณ์ต่างๆคือในแต่ละนบีแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยมันก็มีแตกต่างเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่ามีวิกฤตที่แตกต่างกันนบีลูตเนี่ยวิกฤตแบบหนึ่งนบีชูเอบวิกฤตแบบหนึ่งนบีฮูดวิกฤตแบบหนึ่งนบีนูฮ์วิกฤตแบบหนึ่งแต่พอเวลารวมทั้งหมดแล้วเนี่ยวิกฤตต่างๆเหล่านี้เหมือนกับว่ามันจะอาจจะมีไม่ไม่ได้ทั้งหมดของประชาชาติท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่เหมือนกับว่ามันจะมีแทบทุกวิกฤตเนี่ยจะมีกระจายอยู่ตามสังคมต่างๆดังนั้นเนี่ยการที่จะแก้ไขวิกฤตเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นการ
อืม ครับ
ความผิดอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันล้วนแล้วแต่มีส่วนที่สามารถแก้ไขได้ด้วยกับการนำเอาแบบฉบับของบรรดานบีและรอซูลเหล่านี้เนี่ยมาปฏิบัติตามนะครับพี่น้องสามารถโทรศัพท์เข้ามาร่วมรายการกับเราได้นะครับศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้านะครับพูดคุยในรายการกับเราอาจจะเป็นประเด็นที่ต้องการจะเอ่อเพิ่มเติมในสิ่งที่เราเสนอไปหรือต้องการซักถามประเด็นที่อาจจะไม่เคลียร์กับพี่น้องหรือเป็นข้อมูลใหม่ที่พี่น้องอาจจะเคยได้ยินมาแล้วต้องการจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็อยากที่จะให้พี่น้องได้โทรศัพท์เข้ามาร่วมในรายการของเรานะครับก็ถือว่าเป็นเอ่อเนื้อหาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเราเอ่อปัญหาเนี่ยอาจจะมีความหลากหลายในแต่ละนบีนะฮะแต่ปัญหาเดียวที่น่าจะนบีทุกท่านเนี่ยที่พบกัน
อืม ครับ
เอ่อนั่นก็คือปัญหาด้านการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาฮีดเนี่ยนบีแต่ละท่านเนี่ยคือให้อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียวแสดงว่าปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้ก็คือการที่เราไม่ได้ให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนั่นเองครับ
อืม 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 ก็นับว่าเป็นส่วนสำคัญนะครับที่จะผูกสังคมทั้งหมดเนี่ยให้มาอยู่รวมกันได้เนี่ยด้วยกับลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์จริงๆเลยนะครับนบีทุกนบีเลยหากว่าเราสังเกตประวัติศาสตร์ในการดะวะห์ในการเชิญชวนในการเผยแพร่ของบรรดานบีนะครับเราก็จะสังเกตเห็นว่าบรรดานบีทั้งหลายเนี่ยนะครับก็จะเชิญชวนผู้คนเนี่ยนะครับให้มาสักการะต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวก่อนนะครับถ้าหากว่าไม่มาเคารพสักการะต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียวแล้วเนี่ยนะครับแน่นอนครับความเห็นความรู้สึกนะครับหรือว่าความแตกต่างที่มันจะเกิดขึ้นในการเลือกปฏิบัติตามความต้องการของเราเนี่ยนะครับมันก็จะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันอย่างตัวอย่างในสมัยของท่านนบีอิบรอฮีมเองนะครับเราก็จะเห็นว่าผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยกราบไหว้เจเวตบูชาเจเวตบูชาดวงดาวดวงอาทิตย์นะครับหรือว่าท้องฟ้าทั้งหลายเนี่ยนะครับก็นับว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นจากการทำตามความต้องการของตัวเองครับดังนั้นหากว่าใครก็ตามอยากจะทำอะไรเนี่ยนะครับมันก็เป็นเป็นอิสระจนกระทั่งทำให้เกิดปัญหาตามมาดังนั้นหากว่าเอ่อการที่เราทำให้เอกภาพของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับเป็นหนึ่งแล้วเนี่ยทำให้ผู้คนเนี่ยได้รู้จักการสักการะต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นหนึ่งแล้วนะครับก็จะทำให้สังคมทั้งสังคมครับอาจารย์อิมครับเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ ครับ
แต่ถ้าหากว่ายังไม่เกิดสิ่งนี้นะครับการที่จะทำให้สังคมเนี่ยเป็นไปในทิศทางเดียวกันเนี่ยก็จะเป็นเรื่องยากเพราะว่าเขายังไม่มีจุดที่จะยึดเหนี่ยวนะครับว่าเอ๊ะชีวิตของเขาเนี่ยดำเนินไปเพื่ออะไรนะครับดำเนินไปเพื่อความต้องการของตัวเองเนี่ยมันก็เรียกได้ว่าไม่เพียงพอนะครับต่างคนต่างอยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการนะครับก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับดังนั้นหน้าที่ของบรรดานบีนะครับและเราเนี่ยเป็นบุคคลที่ต้องการจะดำเนินรอยตามหน้าที่ของบรรดานบีคือการเรียกร้องผู้คนเนี่ยมาสู่เอกภาพในการศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็น่าจะเป็นคำตอบที่จะทำให้สังคมทั้งหมดเนี่ยครับอาจารย์อีม
ครับ ครับ
มารวมกันอยู่ในความสงบสุขเช่นเดียวกันครับ
ครับผมนั่นก็คือเออพอไปดูนะฮะมีสายหรือเปล่าฮะยังไม่มีนะครับเอ่อพอไปดูในในในส่วนของประวัติเรื่องราวที่ปรากฏในซูเราะห์ฮูดเนี่ยผมพบอย่างนึงนะฮะคือที่ว่านำการนำเสนอนบีแต่ละท่านเนี่ยก็จะนำเสนอให้อิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์เพียงองค์เดียวแสดงว่าเรื่องอะกีดะห์เรื่องเตาฮีดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากในชีวิตของผู้ศรัทธาจำเป็นต้องให้เรื่องเตาฮีดเนี่ยเป็นประเด็นแรกสำหรับเอ่อผู้ศรัทธาทุกคนนะฮะการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ไม่ตั้งภาคีต่อพระองค์นะฮะแต่ก็จะมีบรรดานบีและรอซูลเนี่ยก็จะนำเสนอมาว่าเออข้อมูลแบบนี้จะทำแบบนี้นะให้ระวังนะสุดท้ายแล้วเนี่ยพวกเขาก็จะท้าทาย
ครับอาจารย์ครับ อืม ครับ อืม
ท้าทายต่อบรรดานบีและรอซูลและสุดท้ายเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะจัดการกับพวกเขานะอย่างเช่นนบีฮูดเนี่ยเอ่อพอจัดการกับกลุ่มชนของท่านแล้วเนี่ยสำคัญคือ keyword เหมือนกับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ครอบครัวของนบีลูต ได้รอดพ้นเนี่ยเช่นกันกับบรรดาผู้ศรัทธาเรามีความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์เนี่ยจะให้รอดพ้นในโลกนี้นะฮะในโลกหน้าเนี่ยแน่นอนว่าอัลลอฮ์จะให้รอดพ้นจากการลงโทษของพระองค์ในนรกสำนวนเนี่ยคล้ายกันคล้ายคลึงกันมากครับอาจารย์มุคอรีวะลัมมาจาอัมรุนาเมื่อบัญชาของเรามาถึงเนี่ยเหมือนกับบัญชามาถึงของกลุ่มชนนบีลูตนะฮะ
ครับ อืม
นัจญัยนาฮูดัน เราได้ทำให้ฮูดเนี่ยรอดพ้นไม่เพียงแค่ฮูดอย่างเดียว
อืม ครับ
วัลลซีนะอามานูมะอะฮูบิเราะห์มะติมมินนาและผู้ศรัทธาที่อยู่ร่วม แสดงว่าการอยู่ร่วมกันกับบรรดาผู้ศรัทธาก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งที่นบีหรือว่า บรรดารอซูลทั้งหลายเนี่ยมีลักษณะโดดเด่นตรงนี้บิเราะห์มะตินมินนาเป็นความโปรดปรานของเรา เวลาเอ่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะลงโทษกลุ่มชนของนบีซอและห์
อืม
ฟะลัมมาจาอัมรุนานัจญัยนาซอลิฮะวัลลซีนะอามานุมาฮูบิเราะห์มะตินมินนาเมื่อบัญชามาถึงแล้วเนี่ยให้ทำให้ซอและห์รอดพ้นแล้วใครรอดพ้น
อืม
ผู้ศรัทธาพร้อมกับนบีเอ่อพร้อมกับนบีซอและห์นะครับ
ผู้ชนที่ศรัทธาครับ อืม
ในส่วนของนบีชูเอฟก็ลักษณะเดียวกันเอ่ออัลลอฮ์ได้บอกว่าวะลัมมาจาอัมรุนานัจญัยนาชูอัยบะวัลลซีนะอามานุมาฮูบิเราะห์มะตินมินนา
อืม
เมื่อบัญชาได้มาถึงแล้วเราได้ทำให้ชูเอฟ รอดพ้นพร้อมกับใครผู้ศรัทธาที่อยู่ร่วมกับเขานั้นแสดงว่าตราบใดที่เราอินชาอัลลอฮ์นะ
ครับ
ยังเป็นผู้ศรัทธาอยู่สุดท้ายแล้วเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้เราเนี่ยรอดพ้นจากเอ่อการลงโทษของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแน่นอนแต่ประเด็นคือประเด็นด้านการรอดพ้นเป็นเขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์จะกำหนดใช่ไหมครับ
ครับ
แต่หน้าที่ของเราก็คือทำอย่างไรที่จะได้รับความเมตตาตรงนี้นั่นคือการทำอย่างไรให้เราเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงนั่นเองครับอาจารย์
ครับผมก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับให้เรานั้นเป็นบุคคลที่มีความศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับขอให้เรานั้นเป็นบุคคลที่ดำเนินรอยตามแบบฉบับของบรรดานบีทั้งหลายนะครับที่เรานั้นมีอีหม่านต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับสำหรับช่วงนี้ครับรายการสร้างบ้านอิสลามคงจะต้องบอกลากับพี่น้องท่านผู้ชมไปก่อนครับมาพบกันได้ใหม่ในโอกาสหน้าครับวะบิลลาฮิตอฟิกุลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์